ปล่อยครับฟรีดอมอิสระ
ห้าโยลงมา
ห้าโยลงเยอะเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันไปรูดกันหินปล่อยมันไปรูดกันหินแกน้อย ปล่อยมันไปรูดหินแกน้อย
ในเมืองนี่แคนอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน จี เอส ป้าไม่รู้นะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าเดินอยู่
ในเมืองมันคนละแคน
อุ้ยหลังเป็นเกิดสามสี่ตัว
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ผมเสียดายกระเป๋า
ป้าโทษบักคำบักคำ
คนเยอะเลยบักคำเอ้ย
แม่นใช้เบอร์อะไร
งานนี้เนี่ยมันพยา
ไม่ใช่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่นมันจะรูดแล้ว
โอ้เยอะเยอะเยอะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยงามแตก
แม่นแม่นข้างหลังแม่น
แตกสามแตกสาม
แม่น
แตกสามเขาเกิดสามสี่แม่น
แตกหนึ่งหน้าเขา
หน้าเขาแตกสี่พี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
โอ้เสียงโอ้โหเฮีย
แตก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 
มาดูทีเลยน้อง
แตกตรงไหน
แตกสี่แล้วพี่เมื่อกี้
แตกตรงไหนแตกตรงไหนไง
ระวังจุดเกิดหน้าเขานะครับ
กูจะไปช่วย
เกิดมาเป็น
อย่าว่าจุดเกิดหน้าเขาดูหลังปั๊มดิโอ้โห
เมื่อยิงไปสี่อะพี่หนึ่งโดนจีสาม
มึงยิงอะไรแตกตรงไหน
ไม่ต้นไม้ตรงเนี้ยกลางโลกเนี่ย
ใครเกิดอะเพื่อนมีเต็มเกิดด้วยตัวหนึ่ง
จีสามพี่หนึ่ง
จีสามหกคมสับแม่น
ใช่ไหม
เจอแม่งอะ
ลูกแม่งก็โดนจีสามหกเหมือนกัน
พี่โดนแม่งตายอะ
แม่รูดเพื่อนมันสี่ตัวแล้วแม่งโดนจีสามหกยิง
มันยิงอย่างรัวเลยพืดพืดพืดมันยิงอย่างนี้นะเว้ย
มันมันมันรัวอยู่แล้วแล้วมันแรงด้วย หลังเกิดสี่ตัวแม่น่ะ
เหมือนปรับเหมือนมันปรับยิงออกทีละสามนัดอะ
เฮ้ยหลังมาใครวะเนี่ย
น้อยมี
ตรงผมเนี่ย
เอาใครดีนะเพื่อนเกิดมา
เพื่อนเกิดแล้วเพื่อน เพื่อน
นอนหมอบหมอบรอมา
หน้าเป็นสามตัวอีกแล้ว
ตายหินแกน้อยตาย
แม่งรู้ว่ะไอ้สัตว์เอ้ยตาดียังวะ
ถ้ามีมันเกิดมันเลยกูทำไมวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
แต่งหนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งแต่งหนึ่งจุดเกิดแต่งหนึ่งพี่ใครอยู่ต้นไม้สาม
พี่ป่าวะ
ไม่ใช่ต้นไม้โค้งหลังเข้าสองสามตัว
ปล่อยมันเรามาเป็นสันติเรามากับบัวขาว
ตายหนึ่งแม่นมีอีกป่าวะแม่น
ไม่รู้พี่สามตัวสองตัว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จุดเกิดมา
พี่หนึ่งเราสองคนพี่หนึ่งหลัง
เยอะโอ้โหเยอะว่ะ
ตายปะวะ
ไม่สอง
ว้าวแตกว้าวแตกว้าวแตก
กดให้แม่นหน่อยพี่จะวิ่งเข้าหิน วิ่งชาร์จหินเราพี่หนึ่งพี่หนึ่งยืนนี้ไว้
เป็นของกูดิแม่น
เออเนี่ยวิ่งมาอยู่พี่ยืนนี้ไว้
มันจะมากู้ทนายว่ะไอ้เหี้ย
ตาย
ตอนไหนมึงยิงตายตรงไหน
ตรงเนี้ยพี่
ต้นไม้ก่อนจะถึงหินเกียนน้อย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าวิ่งไปมันจะยิงพี่
พี่จะเอาแม็กไว้น้อง
วิ่งมา
แต่เสือกได้เอเอ
มันวิ่งไปแล้วกู้หมดแล้วกู้หมดแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาไปอยู่จุดเดิมไปเอาเพื่อนตายเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนดิสเมื่อกี้
มันจะดิมันจะดิ
คิมูจิคิมูจิเจอแน่
เอาเหมือนไม่เลื่อน
อยู่ อยู่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พี่หนึ่งปล่อยเลยไหมพี่ไป
มันตายมันตายกินกันนะมันตาย
เราไม่
เฮ้ยไม่ได้ตายไม่ได้ตายมันลงมาด้านล่างเปล่าวะ
พี่เราไปรูดหลังปั๊มก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมา
อย่าไปยิงมันไกลๆ
เอ้ยไปรูดหลัง
เอาแม่งดื้อๆอย่างนี้แหละแม่น้อง
ปั๊มเลย
โอ้ยอยู่ในหินใต้หินใต้หิน
เอาจริง
หลบมุมหลบมุมเนี่ยมุมมุม
ไม่กะจะได้ยิงแบบ
เออยิงแล้วเราก็นั่งยิงตัวเดียวกัน
อุ้ยพี่หนึ่งหลังเกิดสองพี่หนึ่งพี่หนึ่งหลังเกิดสอง
ปล่อยมัน
อุ้ยพี่มันจะรูดพี่อะดิ
ปล่อยมันเพื่อนเราเอาอยู่
เพื่อนเราอยู่บ้านเลยพี่เพื่อนเราแอบเข้าป่าแล้ว
อุ้ย
เก้าหกพี่เก้าหก
สักตัวเม่นตัวหลังสุดเม่น
ได้พี่มันอยู่นี้ แตกหนึ่ง
หลังสุดตาย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งมันอยู่อยู่ตรงจุดเกิดอยู่เลย
ผมไม่ตายว่ะใต้หิน
ตายสองเม่นตายสอง
พี่แป๊บนึงพี่เม่นกำลังดักเกิดจากห้องมา อุ้ยพี่หนึ่งรอเพื่อนเกิดก่อนพี่รอเพื่อนเกิดเยอะๆเราค่อยไป
อุ้ยโดนสไนเม่น
พี่วิ่งมาดิแต่จะตายแล้วก่อนมันยิงพี่ทิ้งให้
ยัง
ฝั่งเข้านะในพวกเรา
ตายตายลบยี่ลบยี่
เม่นจะข้ามไปไงวะน้อง
ไม่รู้พี่ขอเก็บแม็กยาให้พร้อมเลย เราต้องมีทุกอย่างพร้อมก่อนออกเดินทางพี่หนึ่ง
หมดเต็ง ไอ้เชี่ยนี่ค้างไอ้เชี่ยนี่ค้าง
ถ้ามันจะเล่นอย่างเงี้ยนะ
มันเยอะว่ะจุดเกิดเนี่ย
เอาเชี่ยนี่ก่อนแล้วกัน
แม่ง
กระเป๋าใหญ่ด้วย เอาหาแม็กก่อนน้อง
พี่หนึ่งได้กับพี่เก็บ
เพื่ออยากเล่นแม็ก
ในพุ่มในพุ่มใครเกิดอ่ะเพื่อนสวยใครวะ ยิง มันมอบอยู่
ตาย
สวย
เฮ้ย วี เอส นี่ว่ะตัวนี้ วี เอส
ใช่เหรอโอปอไอ้ไอ้ป๊อกใช่เปล่า
เออ วี เอส
พี่หนึ่งไม่ยังดักเกิดอยู่เลยพี่แม่นจะตายแล้วพี่
ป๊อกดิดไปป๊อกดิดไป
คุมให้หน่อยเก็บของคุมให้หน่อยเก็บของ
เฮ้ย โอ้โหป๊อกขอแม็กยิงหน่อยได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยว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 โยนให้เดี๋ยวโยนให้
ป๊อกป๊อกดิดปะเนี่ยป๊อก
ดิดอยู่แล้ว
ขอดอกยาให้หน่อยได้ป่ะไหนๆก็จะดิดแล้ว
ได้เพื่อนขอเก็บแม็กเวียนยี่สิบก่อน
เร็วเร็ว ไปไปไปป๊อกไป เอ้ยเปิด เปิดโหมดไอรอนแมนอย่ายืนแทงกระสุนเพื่อนเร็ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเก็บทนายยิงว่ะเต็มยิง
โหมดโคตรแปลกเลยพี่
ป๊อกเอ็งปลอดภัยแล้วเพื่อน
โอเคครับ
พี่บอกได้เวท
เว้ย
ไม่บอกนี่อดแดกกันเนี่ย
สวยสวยสวย
ป๊อกก็ได้ยินเสียงตีนมาเลยแล้วก็แก๊กก็แก๊กนึกว่าใครวะแล้วเพื่อนก็บอกว่า
อุ้ยเป็นตายพี่หนึ่ง
เอาเฮียแล้ว
เป็นดักเกิดยิงไปเป็นสิบกว่าตัว
มันอยู่ไหนน้อง
ทำไมยิงกันน้อย
เป็นดักเกิดได้เพื่อนอยู่
ยังไม่ดิ้นว่ะ
แม็กเกียวหมด
พี่พี่ไม่ต้องไปบวกหรอกเกิดรอเป็น
บักซาเด้ออย่าไปอย่าไปย่านมันสู
โอ้โหไอสัตว์มึงเกิดให้กูขนาดนี้มึง
ไม่มีลูกเลย
มี
แม่
เป็นส่งมันไปเกิดโค้ชพวกนี้
มันก็แค่สไนสเต็ปหลบเอาเพื่อนยิงไม่โดนหรอกเฮ้ยค้างเนี่ยจะตาย
ล่างเขาใครอยู่บนเขาอ่ะผมมีล่างเขาเกิด
ไอเนี่ยมันลนๆเราไปถึงแม่งก็จะวิ่งถอยแล้ว
โอเคโอเคเห็นแล้วปอนเอาปอนวิ่งวิ่งไปดักแผนปอน
กำลังชาร์จศูนย์หนึ่งเพื่อน
ไม่ได้
โอเคโอเคดักไว้ดักไว้งั้นดักไว้
มันน้ำเกิดเต็มเลย
มันไม่เห็นเรา
มืดสองทีแล้วเพื่อน
เพื่อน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 น้ำเกิดเต็มเลยเพื่อนเพื่อน
ศพใครยืมยาก่อนนะ
ข้างล่างมีสิหลังพุ่มไปอีก
เฮ้ยเพื่อนหลัง
หลังเข้าเยอะมากเลยทาง
โอ้โหเยอะตายได้ไงวะ
หลังไงหลังอะ
เราเกิดลงไปใหม่เพื่อนเราเก็บ วี เอส ก่อน
เฮ้ยใครตายต้นต้นไม้ผมขอซีแม็กก่อนได้ไหมเมื่อกี้
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
มีต้นไม้สามตัว
ฮะ
สี่ตัว
ต้นไหนต้นไหน
หน้าอบอลอ่ะต้นไม้ที่มันมีหินด้วยอ่ะ
อ๋อ
กำลังข้ามถนนตัวนึง
มันวิ่งไปหมดแล้วมันวิ่งไปหมดแล้ว
โอ้ วิ่งไปหาไหนดีวะ
ผมยืมไอ้ไอ้ก่อนนะเมื่อกี้ที่ตายอ่ะ
เก็บไปหมดเลยเพื่อนเก็บไปหมดเลย
เอาไงยิงเพื่อน
เฮ้ยเห็นจะน้อย
ทีเดียวนี้
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
หลังเข้าเยอะ
เบน
ฮะ
เอ็งว่าตัวกระเป๋าเต็มอ่ะ วีเอ็นเลยพี่บอกพี่เจอกระเป๋าใหญ่
ใช่เหรอยิงโดน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยอิงอิงดักเกิดริมน้ำล้อได้อิงถ้าอิง
แม่งใช้อันนี้อ่ะแม่งยิงไกล
พี่หนึ่งมาเกิดจุดเกิดแล้วมันดักเกิดแต่เป็นของพี่
เอาไอ้ต้นตีนอยู่ตรงหินนี่ก่อนเลยแม่
ตายเปล่า
ตาย
จับมาจับจับมา